สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่เว็บวันนี้แม่เว็บจะพามาทำแหนมเห็ดค่ะ มาทำแหนมเห็ดค่ะวันนี้ วัตถุดิบของเราก็มีข้าวสวยกระเทียม เห็ดผึ้งหวานแล้วก็เกลือค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เห็ดเราได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะปั่นเรียบร้อยแล้วใส่ข้าวสวยลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ กระเทียมค่ะ แล้วใส่เกลือค่ะ แล้ว เราก็คลุกให้เข้ากัน คลุกประมาณสัก2 นาทีนะ เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะแล้วเรามาห่อกันเลยค่ะและแล้วแหนมเห็ดเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องไว้ให้2 คืนถึงจะลองมาชิมดูกันว่า2 คืนจะเปรี้ยวหรือว่ายังไงคะอากาศหนาวอย่างนี้มันไม่ค่อยจะเปรี้ยวแต่ต้องไว้สัก3 คืน เรามาดูกันเลยค่ะว่า3 คืนแล้วมันจะเป็นอย่างไรบ้างคะมันจะเปรี้ยวหรือจะรสชาติมันจะใช้ได้อร่อยกินได้ไหมคะแหนมเห็ดของแม่อาเว็บค่ะ
3 คืนแล้วนะ แหนมเห็ดของแม่แบบมาเลยจ้ามากินเลยจ้า ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน แหนมเห็ดค่ะแหนมเห็ดอร่อยมากค่ะ กับ <coughs> อร่อย สุดยอดค่ะแหนมเห็ดค่ะ เราหมักไว้3 คืนค่ะ เปรี้ยวพอดีเลยค่ะกำลังเปรี้ยว แซ่บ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 ค่ะ ใครอยากลองทำดูก็ทำเลยนะคะไม่มีอะไรมากค่ะ มีเกลือมีข้าว แล้วก็มี กระเทียม แค่นั้นแหละค่ะแล้วก็มีเห็ด จับจับจับ ครับผมครับเออร้อน อืม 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 แซ่บค่ะ แหนมเห็ด ฝีมือแม่แวบใช้ได้ค่ะใช้ได้ ใครอยากทำดูก็ทำเลยนะคะทำตามเลยนะคะ ไม่ยาก แซ่บหลายแซ่บหลายค่ะ